ญาว่าจ้าง ฮะ สัญญาว่าจ้างต่างชาติ ใครเป็นคนทำแต่ก่อน เข้ามาบริหารประเทศไทย แต่เป็นงี่เง่าไหมเข้าใจไหม เอาไอ้พวกกระดานชนวนหินมาปกครองพวกกู ดูนี่คันตรงไหนเกาตรงนั้นนู่น จบดอรอนู่น ก็นั่งเฉย สนใจไหมพูดอะไรขึ้นมากูไม่ได้สนใจนะ จะมาเอาไอ้พวก ชอบร้องเรียนแล้วทีนี้ไอ้นั่นเขาเรียกดอรออย่างเช่นยกตัวอย่างเอาง่ายๆไอ้ อาจารย์เบนซ์ชลาทิศนี่ นู่นลองแกขุดคุยประวัติแกขึ้นมาดูในเรื่องการบริหารงานนู่น คนกลุ่มนี้เข้าใจหรือเปล่าที่ปกครองพวกเองเข้าใจหรือเปล่า เพียงแค่ หลังจากเท่าไหร่นะ 4 ทุ่มครึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอังกฤษ แล้วทีนี้การติดต่อสื่อสารภาษาอังกฤษ ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปเพราะเป็นคนถ่าย นู่นเรียนลักษณะพิเศษนู่น ทำห้องให้มันไม่คุยกันนู่นโทรเวลาโทรแล้วเวลาแชท ข้อความ แชทข้อความเสียง อะไรอีกตั้งเยอะแยะการสื่อสาร มีตั้งเยอะแยะ นี่คือระบบของแท้แค่กูใช้เนี่ย โน้ตบุ๊กตัวเดียวเนี่ย นี่คือระบบอย่างแท้จริง อย่าเรื่องมากเข้าใจไหมว่า อยากรักแมนยูก็รักไปเด้อ ฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยเอาขึ้นมานะ บอย ที่ไปกินมาม่า ใช่ไหมเขาร้องเรียนใช่ไหม ผมควรแล้วแล้วทีนี้ก็ค่าเช่าที่มันแพงใช่ไหม แค่นั้น ตอนนี้มันรู้จักนานแล้วทีนี้มันไม่อยากคุยเฉยเข้าใจหรือเปล่า มันมีหน้าที่เซ็นให้คนออกคนเข้าคนออกแล้วก็ มึงถอยไปนะ รับหรือเปล่าคนงานแบบนี้เนี่ย มาแบบนี้เนี่ย ออนมาเนี่ยมันเชื่อนุอ่ะนะ แล้วก็มาคุยไอ้เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวที่มันไอ้บอกมาปุ๊บมันก็จำเอา4 เบอร์ แล้วก็ท่องมาตลอดทางอ่ะ แล้วนี้มาถามบอกว่าอย่าให้ฝรั่งต่างชาติ แล้วทีนี้ท่านพุ่มจอนเส้นเป็นใคร ฮะ องค์ To Be Number One ไม่ใช่เหรอแล้วดูงานพระศพด้วยนะ นี่ไง องค์ To Be Number One เป็นอะไรแล้วมาไล่บุตรน้ำเพชรจะมาไล่หาพ่อองเหรอ ฮะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม พวกมึงทำไมไม่นอน ฮะ ขาเล่นเกมเล่นเกมก็เล่นไป โรงเรียนจะเปิดวันไหน ฮะ มึงโยกให้ทันนะผู้ปกครองจดไว้ในสกลนคร ปิดเทอมไม่มี จดไว้แค่นั้นแหละ เรียนให้มันตรงตามจำนวนคาบที่ไอ กระทรวงศึกษาธิการกำหนดมาแล้วก็มหาวิทยาลัยโลกแล้วก็ ใครที่อยู่พื้นที่ของพระเยซูก็คือนี่14 จังหวัดนี่14 จังหวัด14 จังหวัดจดไว้ แค่นั้นแหละเข้าใจหรือเปล่าอยากเรียนพิเศษก็อยากมาเรียน อยากจ้างพิเศษก็ไปเรียนที่ใดที่หนึ่ง จะมาสอนออนไลน์สอนออนไลน์ฮะ ถอยไป มึงทำเป็นเล่นกับกูนะเข้าใจหรือเปล่า